นี่คือคำเตือนถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้ว ก็ไปชมกันเลย
เหินไกลก็เหินลงตกน้ำกันเนี่ยเหินเสียอะไรเว้ยน้อง รักจัง
จี ที เขาอยู่กล้วยคันหนึ่งนะ
ลุงโดนไล่ป่ะลุง
นะส่งเฮกเตอร์มานะ
แยก
เฮกเตอร์มานะโรงพยาบาล
กลับไปอยู่บนโคเคน
โรงพยาบาลทะเลทรายมาแล้วหนึ่งคน
ผมดูข้างหลัง
ที่เราก็ทำแบบนี้ก็ได้มันก็กลับขึ้นมาใหม่ก็ได้ถ้าฮอยังไม่มา
ไอ้ก้าวเราเข้าไปช่วยเพื่อนเลย
เออกูลองเข้าไปกูไปเอาชุบกูมา
ได้แบบว่าอย่างน้อยก็ไล่แค่คันเดียวอ่ะ
ตำรวจ
ผมไม่ผมก็ลุงใช่ไหม
เออใช่
ตำรวจตำรวจ
สองเคสเลยว่ะเลี้ยวสองเคสเลยนะ
ฮัลโหล ตำรวจออกไปทางไอ้ลานกิจเยอะนะสองสามคัน
มองกูไปช่วยเพื่อนแป๊บนึงนะ
ไม่หรอกอุ้มสองเหรอวะ
ไม่ของเอ้ยออกเอ้ยออกกดตังกดตังออกไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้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 เลสตกน้ำมั้งต้องทิ้งศพหรือเปล่า
พี่
ให้เลสกับเก้าสิบไปเติม
ผมถือศพอยู่พี่
เดี๋ยวพาได้ไปพาอุ้มต่อไอ้เซฟบอก
พี่โลนศพไม่ตกน้ำ
รีบมารีบมารีบมา
ผมอยู่เขาบ้านสกอตนะพี่บ้านสกอตนะ
ขอร้องรีบมาเลยนะขอร้องรีบมาเลยขอร้องรีบมา
รอรับพี่ลำหน่อยลุงอันนี้น่าอยู่กับผม
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ตอนนี้
ตำรวจดักไอ้เหี้ย
ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงว่าใครขอขอคนสปอร์ตแค่ว่าเจอตำรวจตรงไหนบอก
เป็นตำรวจดักบนโคเคนที่โดดร่ม
เรียกไม้สองเลยว่ะเราจะไหวป่าวะเรียก
หายแล้วมีใครอยู่มีใคร
ไม่เดี๋ยวมีคนมาเติมไอพี่พี่พี่มองพี่มองมันจะพาว
เฮ้ยมีมีใครอยู่แถวเขาสภาปะ
มึงเผาเลยมึงเผาเลย กูตาย
โอ้โหเหี้ย
ผมกำลังจะเผารถครับคุณตำรวจอย่านะ
เอาพี่มองตายโอ้
จะเผารถครับ
ออกนะครับออกนะครับออกนะครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่มองตาย
ออกได้ออกเลย
ครับ
กูก็ตายพี่หมองก็ตายสองพี่น้องนักโมงไอ้เหี้ย รู้ถึงไหนอายถึงนั่น
อันนี้ไปหัดมาใหม่หน่อยนะครับน้องมันอีกเยอะเลยอ่ะ น้องชายพี่
เขาก็เขาไม่ คนมา
เอ้ย
เคสองได้สิบสี่นะสิบสี่
โอเคครับพี่พี่บอกพี่บอกเข้าวอลไปปุ๊บบอกว่าเพื่อนมาเติมช้านะโอเคปะเขาเบิกรถไปแล้วบอกอย่างงี้เออโอเคโอเค
ไม่ทำไมหัวแข็งจังวะหวยฉันไม่แกน่าตายจัดอะเห็นใครพูดว่าเขาตายเลย
โอ๊ะ
ขออนุญาตชนรถนะขออนุญาตชนรถนะ
ไม่ไม่อนุญาตไม่ไม่อนุญาตไม่อนุญาต
ขออนุญาตชนรถครับ
ไม่อนุญาตครับไม่ไม่อนุญาตครับผมหยุดหยุดชนครับ อย่าชนครับ อย่าชนรถครับ
ขออนุญาตครับชนรถครับ
โอ้รถมันก็ปลดล็อกยากยิ่งหาย
ชนรถครับขออนุญาตชนรถขออนุญาตนะครับ เล่นนะกูเล่นนะ
มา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 
มามามา
มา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 
อันแน่ เอ้าเพื่อนกูไปไหนหมดอะ
นี่มีดมีดอ่ะมีดอ่ะมีดอ่ะโอ้มือมีดไม่มีเลยมือมีดอ่ะ เฮ้ยรีบมาเติมดิกูขึ้นรถก่อนนึง
ช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อย
เอากูอีกแล้วเหรอ
มาเติมหน่อยมาเติมหน่อยหลังบ้านหลังบ้านมาเติมหน่อยมาเติมหน่อยหลังบ้านหลังบ้านเร็วเร็วเร็ว
โดนสนับโดนสนับเจ็บไหมล่ะ สนับปลอม โดนสนับปลอม <laughs> ปั๊มยาเฉย โดนสนับปลอมปั๊มยาเฉย
จะเจอพี่เนาะ เฮ้ยลงหัวกู
เฮ้ยเพื่อนกูไปไหนอ่ะ
อ้าวหมดทีนี้หมด อ้าวมีให้เห็นนะเงี้ยอ้าวมีให้เห็นนะหมดนะหมดนะโรงพยาบาลแตกนะเงี้ยอ้าว
ยิงขอศพหน่อยครับขอศพหน่อยครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ขอศพหน่อย
ไม่ให้ครับไม่ให้ไม่
ขอบคุณครับ
เอา ตันแล้ว เขามีแต่หลังแข็งอันนี้หลังอ่อนเอ้ย
อ่อนเหี้ยอะไรมึงเหี้ยเพ้อ
ตาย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 
ไอ้เหี้ย
ไม่มึงมาทำอะไรของพวกมึงเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่คือผมจะมาโชว์ผมไงผมคิดว่าพี่ลีโอจะโชว์โชว์
เอาจัด
อะไรวะ
นึกว่าพี่ลีโอจะมาโชว์เย้
เออ
ชนะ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 โรงพยาบาลเราชนะ
เคอร์ฟิวหายไปไหนวะ
เติงนะพันหนึ่ง
ไอ้เริ่มเริ่มมีตำรวจอยู่แถวรางน้ำนะฮออ่ะมีฮอแล้วก็ตำรวจสอง
อยู่พระรามแปดนะ
รู้เรื่อง
เอา เอาตอนแรกพวกพี่เหล่าเขาลงมาไม่ใช่เหรอ เอาตอนแรกพวกพี่เหล่าเขาลงมาแล้วเขาไปไหนวะแล้วเขาหายไปไหนอ่ะพวกพี่เหล่าอ่ะ
กว้างๆก็ได้นะพี่หมอง
งั้นกูห่อทิ้งเลเบลนะ
ไปทิ้งแล้วก็แบบว่าให้เขากลับมาลงหลุดประมาณใหม่อีกรอบ
กูยัดกูยัดในเลเบลนะกัน
โอ้มีใครเอาว่างไหมเอาคุณคิงไปหน่อยไหม
พี่ห่อไปเลยพี่ห่อไปเลยพี่
โอเคโอเค
โชว์ไปปะ
เอาใครเห็นพี่เหล่ามาตอนแรกพี่เหล่ามาช่วยโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอวะ
เล่นในเมือง
เขาหายไปไหนวะ
แดงๆอยู่
เราเราเราเต็มเยอะ
ในเมืองเยอะใช่ไหมในเมืองเยอะใช่ไหม
ตัดเลยนะ
ว่าเราอ่ะเล่นในเมืองเยอะ
เมืองบนตำรวจเยอะ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดสมัครสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ